สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงภาษาอีสานวันละสองสามคำอีกแล้ว พบกับสาวย้อคนเดิมกนกทิพย์คำเพชรดีค่ะ วันนี้จะมีคำอะไรนั้น เดี๋ยวเราค่อยมาชมกันนะคะ แต่ก่อนอื่น อย่าลืมนะคะ กดหัวใจ แล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ขอเสนอคำว่า ซั่ว เคยได้ยินไหมคะ ซั่วหมายถึงอะไร ซั่วนี่จะเป็นคำที่คนที่คิดในทางลบนะคะ ซั่วนี่ก็คือหมายถึงคนโง่ คนขี้ขลาดนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น จังแม่นมึงซั่วคักเนาะ แค่นี้ก็เฮ็ดบ่ได้นะคะ ก็แปลว่าทำไมโง่จัง แค่นี้ก็ทำไม่ได้นะคะ หรืออีกอีกประโยคนึงนะคะ ประโยคนี้ค่ะ คนซั่วๆอย่างมึงเฮ็ดหยังก็บ่เจริญนะคะ ก็แปลว่า คนชั่วๆอย่างคุณน่ะทำอะไรก็ไม่เจริญนะคะ นี่คือความหมายของคำว่าซั่ว ซั่วก็หมายถึงคนโง่ คนขี้ขลาด หรือคนที่ไม่ดีนั่นเองนะคะจำไว้นะคะ ไม่มีใครอยากเป็นคนซั่วนะคะ ต้องทำตัวดีๆนะคะ ให้คนรักมากๆ พบกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ